ถ่ายแล้วนะ
เปิดโลกนี้เปิดไม้ตัวนั้นออกไปก่อนเปิดไม้ตัวไม้ตัวงาไม้ตัวนั้นออก
นะครับ มาดูการรอบใหม่เพิ่งใส่ไม่ใช่เหรอตรงนี้
เพิ่งใส่ลองดูนี่เพิ่งใส่รอบไม้ไหม
test รอบไม้รอบใหม่ครับซื้อมาใหม่ๆเลย
ไม่สุด รอบค่ำรอบค่ำ
test รอบแรง
ดูว่าจะหนักขนาดไหน
ๆยกออกเลย นั่นแหละนี่ครับรอบ
คันรอบเปียกก็ไม่แม่นมันละ
ค่อยๆยกนะครับ
มาเลย
อู้รอบเปียกเว้ย
ตรงๆเลย
ใส่
นั่นดี
รอบกำลังใส่แล้ว
ไหนดู
เขาอยู่
อู้เข้าอยู่นี่ ไฟไทย
เทไหมเทเอาเทเอาเทเอาเลย
เดี๋ยว
รอบไม้เพิ่งใส่เนาะ
เหลืองเสียที่บอก
นี่ดันออกเลย
นี่ดากมันเสือก็ยังไม่เปิดปั๊บ
เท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  โอ้โหเทไม่เห็นด้วยโหจริงๆเนี่ยครับ อันเดียวนะครับโอ้ย
ดูรอบทำเองครับเปิดอีกเปิดไม้ออกงาไม้ออกกัน
เอาอีกเอานั่นด้วยใช่ไหม มา คู่เลย
ยกเอางาไม้เงี้ยออกกัน
อันนี้รอบซิ่งทำเอง
รอบสิ่งทำเองครับประดิษฐ์ไทยประดิษฐ์ครับ ดูว่าจะจังขนาดไหนครับ
เลยเปิดลงไปเลยนั่นแหละ ฟังเสียงฟังเสียงครับโอ้โห ดูพี่น้อง ปลาอีไทยสดๆเลยครับอีไทยล้วนๆ
ดูครับนี่ครับรอบทำเองครับซิ่งขนาดไหน
ซิ่งจริงๆรอบทำเองนะครับเนี่ย
โอ้ตัวใหญ่ว่ะ หมูว่าคือตัวหน่อยวะเอาแกดากนี่ล่ะเท่ขึ้นล่ะ
เอาแก้ เทหน่อย
อันที่สองผ่านไปครับ
นี่ครับ ชุดนี้ก็ เมื่อกี้ผมเอาไป2รอบเมื่อกี้4 โลนะ
นั่นแล้วกะแล้วตำก็3 ลูก
แค่2 รอบเองได้ตั้ง4 โล มันเป็นยังไงขาด
ขาดดิ
วันนี้ยังผูกแสงกันรุดอยู่
โจเท
ยกนี้นี่ไอ้นั่น
มีอีกอ่ะ
นี่อีกอ่ะ
เอา
สองอัน
มาอันที่3มี3อันนั้นจุ่มนี่ครับจุ่มนี้จุ่มเดียวมี3รอบ เปิดลงข้างล่าง
นี่อยู่ข้างหน้านี่อยู่นี่ข้างนี้นั่นแหละ เขาว่านั่นรอบตลาด
ค่อยๆค่อยๆรอบตลาดรอบตลาดไม่ค่อยเข้าแข็งแต่ก็โอ้โหก็มีตัวนะ
เอาขึ้นมาถือว่าเลย มันแข็งอยู่วะมันต้องกินง่ายมัน
งามมันแข็ง ไหนโจดู โอ้ได้โลนึงนี่ เว้ย
เกะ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 ที่นะ
เอาหลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้วปลาหลุดปลาหลุดปลาหลุด
อ๋อเกะแล้วจริงวะ เอาวัดเอาวัด มันมีปลาไม่หนาไงมันเข้าแค่นี้ นี่เกือบ2 โลแล้วมีตัวใหญ่
2 โลแล้ว2 โลกว่า
น่าจะได้อยู่2
โชเทเลย ยังไม่ได้เทด้วย นะครับรอบไทยประดิษฐ์ สนใจสั่งได้
ไม่เพลงครับ
รอบไปไทยครับเนี่ยอีไทยจริงๆ
ปลาอะไรก็เข้าครับ ปลาเสื่อมก็เข้าปลากดก็เข้าครับไม่เหลือ งูก็เข้าครับ
<laughs> เข้าทุกอย่าง
เอาเลย วางไว้
เดี๋ยวคอยดู ชุดต่อไป